ท้องผูกนะคะคือภาวะที่ร่างกายมีความถี่ในการขับถ่ายน้อยกว่าปกตินะคะจะมีลักษณะของอุจจาระที่แข็งขับถ่ายได้ยากแล้วก็ต้องใช้แรงที่เบ่งมากในการขับถ่ายในวัยผู้สูงอายุนะคะจะเจอกับปัญหาแบบนี้ได้บ่อยๆเลยลำไส้เสื่อมลงแล้วก็ทำงานได้ไม่เต็มประสิทธิภาพนั่นเองค่ะนอกจากนี้นะคะยังมีในเรื่องของพฤติกรรมการใช้ชีวิตต่างๆที่อาจจะส่งผลทำให้เกิดอาการท้องผูกได้ยกตัวอย่างนะคะอย่างเช่นฟันที่ไม่ดีนะคะจะทำให้การบดเคี้ยวอาหารเนี่ยทำได้ไม่ละเอียดหรือในเรื่องของการดื่มน้ำน้อยนะคะเพราะว่าผู้สูงอายุจะมีอาการของปัสสาวะเล็ดหรือว่าการกลั้นปัสสาวะไม่อยู่ก็เลยเลือกที่จะไม่ดื่มน้ำระหว่างวันหรือดื่มน้ำให้น้อยลงที่สุดนะคะเรื่องของการขาดการออกกำลังกายนะคะที่ส่งผลต่อการเคลื่อนไหวของลำไส้ที่น้อยลงการที่มีโรคหรือได้รับยาบางประเภทก็ส่งผลต่ออาการท้องผูกได้เช่นเดียวกันหรือแม้กระทั่งพฤติกรรมนะคะที่มีอาการกลั้นอุจจาระบ่อยๆเนี่ยก็จะทำให้ท้องผูกด้วยและสุดท้ายเลยก็คือในเรื่องของอาหารที่กินอาจจะมีกากใยที่น้อยนะคะเพราะว่าอาหารที่มีกากใยเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเคี้ยวยากค่ะอาการท้องผูกที่เป็นบ่อยๆเนี่ยหลายๆคนอาจจะมองว่าเป็นเรื่องเล็กๆแต่จริงๆแล้วนะคะมันอาจจะทำให้เกิดโรคเรื้อรังหรือโรคร้ายแรงต่างๆตามมาได้ในอนาคตก็คือโรคริดสีดวงทวารจะมีอาการเจ็บปวดบริเวณรูทวารนะคะแล้วก็บางคนอาจจะมีเลือดออกขณะขับถ่ายนอกจากนี้เนี่ยถ้ามีการอักเสบมากๆนะคะก็จะทำให้ไม่สามารถนั่งได้เลยก็จะรบกวนคุณภาพการใช้ชีวิตอย่างมากเลยค่ะและสุดท้ายนะคะในเรื่องของมะเร็งลำไส้นะคะเนื่องจากการท้องผูกเองแล้วก็อาการขับถ่ายไม่สุดเนี่ยเป็นข้อบ่งชี้หลักๆของโรคมะเร็งลำไส้ใหญ่เลยค่ะถึงแรกๆนะคะที่คนจะนึกถึงเวลามีอาการท้องผูกนะคะก็คงหนีไม่พ้นไฟเบอร์หรือว่าใยอาหารนะคะเพราะว่าตัวของไฟเบอร์เนี่ยมีคุณสมบัติที่โดดเด่นมากๆในการช่วยปรับสมดุลการทำงานของลำไส้นะคะช่วยให้ลำไส้เกิดการเคลื่อนไหวได้ดีแล้วก็สามารถขับของเสียออกไปได้ดังนั้นตัวของไฟเบอร์เองนะคะจึงเหมือนเป็นตัวเลือกแรกๆสำหรับคนที่มีอาการท้องผูกเรื้อรังเลยล่ะค่ะทีนี้นะคะเวลาที่เราจะเลือกไฟเบอร์มาสักหนึ่งตัวเนี่ยเราก็ควรจะเลือกไฟเบอร์ที่มาจากแหล่งที่หลากหลายอย่างเช่นที่มาจากตัวของธัญพืชเนี่ยก็จะค่อนข้างมีประโยชน์กับร่างกายแล้วก็เป็นสารที่มาจากธรรมชาติยกตัวอย่างนะคะอย่างเช่นข้าวโพดข้าวโอ๊ตนะคะอ้อยนะคะอาเคเชียหรือว่าไซเลียมฮักส์เนี่ยก็จะมีประโยชน์มากๆนอกจากนี้สูตรผสมนะคะที่มีการผสมกันระหว่างไฟเบอร์ที่ละลายน้ำกับไฟเบอร์ที่ไม่ละลายน้ำเนี่ยก็จะยิ่งชูความโดดเด่นของไฟเบอร์ขึ้นมาในการเพิ่มมวลของอุจจาระให้มากขึ้นนะคะก็ทำให้การขับถ่ายทำได้ง่ายมากยิ่งขึ้นรวมถึงการช่วยในการเพิ่มจุลินทรีย์ชนิดที่ดีนะคะให้กับลำไส้ก็จะช่วยปรับสมดุลการทำงานของลำไส้ช่วยดูแลระบบขับถ่ายโดยรวมได้นั่นเองล่ะค่ะนอกจากนี้นะคะไฟเบอร์ที่ดีถ้าได้รวมตัวกับผลไม้ที่มีประโยชน์นะคะอย่างเช่นตัวของลูกพรุนซึ่งเป็นผลไม้ที่มีกากใยแล้วก็ช่วยในการดูแลเรื่องของระบบขับถ่ายอยู่แล้วก็จะช่วยในการส่งเสริมในเรื่องของการดูแลเรื่องของท้องผูกได้หรือแคนเบอรี่นะคะที่เป็นผลไม้ที่มีคุณสมบัติในการต้านอนุมูลอิสระที่สูงแล้วก็มีคุณสมบัติในการฆ่าเชื้อด้วยก็จะช่วยในการดีท็อกซ์ลำไส้ได้ค่ะ